สบาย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 
โอ้ให้นั่ง ขอนั่งหลังซูได้ก่อน นั่งด้วยนะหน้าโม
ถ่ายคลิปนะถ่ายคลิป
เดี๋ยวถ่ายคลิป มันแหงก่อน
มันม่วนใจจอย
ให้หัวยัง เราดูสภาพนะครับเราดูหน้าคนกรีดแตก นี่นะครับกำลังขึ้นแล้ว
หนังหิม
นี่นะโอ้โห โอ้โห โอ้โห เริ่มเมาหัวละ เดี๋ยวก่อน
อย่ามึนหัวล่ะ ไม่เลย
อย่าอันพูดพูดภาษาไทยกลางนะครับจะเอาลง YouTube โอเคครับโอ้โหค่อนข้างสูงแล้วนะครับเนี่ยโอ้
ดูน้องที่นะคะหัวมันยังหมายยังสักอย่างเลย ได้โอ้คือแบบ
เริ่มเวียนหัวแล้วนะครับ อือหือ อือหือ
เ
อื้อหือ
ไม่มันเสียว
นี่นะครับเป็นการเคลื่อนที่แบบ โมเมนตัมเนาะอ๋อไม่เหรอเพนดูลัมเพนดูลัม โอ้โห สบายมากครับ
ตอนที่แบบนี้มีสูตรนะพี่
มีมีสูตรนะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม จี cos theta ตามแรงเหวี่ยงนะครับ แรงขึ้นเท่ากับแรงลง นี่นะครับ ไหวก็ครับนะโม ไหวชิวๆนะครับชิวๆทำไมมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำไมมันสูง นะครับ มันสูงมากเลยนะครับ โอ้โห
แล้ว
เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้โห
อุ้ยต้นมะพร้าว
โอ้ยยอดมะพร้าวนะครับถึงยอดมะพร้าวแล้วนะครับ นี่นะฮะโอ้โห โคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับ จังหวะนี้ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงกรีดนะครับ
เดี๋ยว
เจ็บคอก่อนครับ
ม่วนม่วนม่วนชอบชอบชอบ
คุ้มกับเงินเก้าบาทนะครับโอเค นี่นะฮะโอ้โห สูงมากเลยนะครับ
โอ้โหนี่ขายกี้เลยนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เป็นไงบ้างผมหน้านิ่งจ้า
โอเคครับ ไม่มีอะไรสามารถชนะความง่วงได้
นี่นะครับสบายมากเลย
ของเราสบายเกินอ่ะ
เสียวอ่ะ
มันปล่อยเขาไว้
เสียวอ่ะ
ชอบจะฟังแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกับเราเล่น
มันเมินนะครับ มันเมิน
อ่า
ไม่เอาใหม่ถ้าเปิดใหม่กูต้องบอกว่าอะไร
ชินแล้วเฮ้ย
แล้วพนักงานหายไปไหน
What are you feeling?
ดีละดีละรอบพิเศษ bonus time
How do you feel?
เออ
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นเวลาจะสี่นาทีแล้วนะครับ
อ่า very
โอ้กี่นาทีแล้ว
เสียวอ่ะ very เสียวอ่ะ very เสียว Not really but it for real อ่ะ เรียวเลยแหละ
มันมีไหนใช่ป่ะ
หายไปแล้วครับ
เออหน่อย
โดนลอยแพ
หน่อยหน่อย
นี่แบบนี้ ฮี
นี่นะครับ
ฮี
เกิน
โอ้
เพิ่งเริ่มนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ม่วน ไม่คิดเราไม่คิดเราเราต้องหุบ เอามาคุยกันได้ คุยมาได้คุยมาได้ ชิวชิวชิว
ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอเนาะจังหวะนี้
ชิบหายละลอย
อุ้ย
อุ้ยลอย
สูงมากเลยนะครับ
ชิวไหม
โอ้โห
เออ
สูงมากโอ้
เอ้ย
โอ้ว้าว
เอ้ยเดบาเฟ่
เริ่มคลื่นไส้นะครับ
ตาลงมือลงมอ
โอ้ ฮะภาษาอะไรนะเพื่อนขออีกที
จะฟ้อง จะบ้านเราจะฟ้อง
บอลเลยบอล
โหสูงมากเลยนะครับ
เลือกเลือก
ไปไต่ขอบฟ้านะครับ
เอ
อุ้ย ตอนนี้ก็เลยยอดมะพร้าวแล้วนะครับ
ชิวอ่ะน้องชิว
ย่า ยก
โอเคครับ
ยก
จะเอาแบบ ประถมเอาป้าหมาเอาแบบมัธยม
เออ
ครูแบบมัธยมม้วนกว่าคุณทั้งหลาย
นี่นะครับโอเคครับ
อยู่
มองมาดู เลย พี่ปอก็จะเอาแบบประถม ลูกสาวขึ้นโต๊ยครูม้วนเป็นไงบ้างคุณพี่
ชิวๆครับ ชิวๆ